สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับ สูตรลับเทรดสั้นวันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการ เขียน Indicator นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ พอดีว่ามี เพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ได้สอบถามเข้ามานะครับว่า ถ้าเจอ Indicator ลักษณะนี้นะครับ จะเขียนการแจ้งเตือนอย่างไรนะครับ ก็มีตัวอย่างมานะครับ มีตัวอย่างไหมผมแต่ว่าวันนี้คงไม่ได้แชร์ให้นะครับ แต่ว่าจะทำให้ดูนะครับ ก็คือ Indicator มีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือมีสี ฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็สีชมพูนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ ทีนี้เราก็ลองคลิกขวาดูนะครับ แล้วก็มา double click นะครับ แล้วก็มาที่ Color นะครับ ก็ปรากฏว่ามีสีดำนะครับ สี Sky Blue นะครับ แล้วก็ Violet นะครับ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ แต่ที่นี้ว่า เพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับ อยากจะให้มีการ แจ้งเตือนนะครับ เป็นลูกศรอะไรพวกนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ก็ ลักษณะ indicator ลักษณะนี้นะครับ ผมยังไม่เคยได้แนะนำวิธีการเขียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าใครเจออย่างนี้ก็อยากจะให้ ลูกศรนะครับ เกิดตรงนี้นะครับลูกศร เปลี่ยนสีปุ๊บ ก็คือเป็นลูกศรขึ้นนะครับ เปลี่ยนสีลงก็เป็นลูกศรลงอย่างนี้นะครับไปดูวิธีเขียนกันนะครับว่า จะเขียนอย่างไรนะครับ ก็มาที่ EA Builder นะครับEA Builder นะครับ ใครที่ยังไม่เคยได้ทดลองใช้ก็ สามารถที่จะ ทดลองใช้ได้ฟรีนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะสนับสนุนนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อ license ได้นะครับ license เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเขียนเป็น EA ได้นะครับ Expert Advisor นะครับ ก็จะมี วิธีการเขียน Indicator ที่ง่ายนะครับ และก็รวดเร็วนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ได้เลยนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับของผลิตภัณฑ์สำหรับ Product ก็แล้วกันนะครับ ของทางช่องนะครับ ก็จะมีตัวโปรแกรมเทรด ช่วยเทรดนะครับของ IQ Option นะครับ ก็จะเป็นชื่อโปรแกรมว่า MAXGAINSIGN นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อขอ ซื้อนะครับ ขอเช่าได้นะครับ ว่ามันจะทำงานอย่างไรนะครับ หรือไม่ต้องเช่าไม่ต้องติดต่ออะไรก็ได้นะครับ เพียงแค่ ดาวน์โหลด Indicator ที่ผลิตออกมานะครับ ทดลองใช้ นะครับว่าได้ผลดีหรือว่าไม่ดีอย่างไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ ไปต่อนะ เริ่มกันเลยนะ เราจะเขียน เตือนนะครับ เป็น alert ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มีลูกศรขึ้นด้านบนด้วยนะครับ ไปดูวิธีการกันนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ มาที่ new นะครับ มาที่ new มาที่ new นะครับ Indicator ตัวอย่างเนี่ยเป็น MT4 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ MT4 เท่านั้นนะครับ แล้วก็มาที่ Indicator นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้คำว่า test แล้วกันนะครับ test alert นะครับ ตัวโปรแกรมก็ชื่อว่าอะไรนะครับ ตัว Indicator เขาชื่อว่าอะไรนะครับ ก็คือ SEFC นะครับCFC นะครับ ก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็น SEFC นะครับ test alert alert อย่างนี้แล้วกันนะฮะ test alert นะครับ ตรงนี้จะเป็น Line ID นะครับ uutrader นะครับ แล้วก็ create นะครับ ไปต่อนะครับพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาติ๊กที่ alert ก็ได้นะครับ ก็ alert จะ alert on next bar นะครับ ก็ได้นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ไปนะครับ หรือจะแจ้งเตือนไปทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต้องมาติ๊กตรงนี้นะนี่นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปตั้งค่าที่ mobile นะครับ ที่โทรศัพท์ของเรานะครับ จะมี MTC ID อยู่นะครับ หรือใครจะให้เตือนเลยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะผมมาติ๊กตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ อะไรก็ได้นะ เราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ2ทีนะครับ แบบนี้นะฮะค้างแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ตั้งลำไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรานะครับมาสร้างลูกศรก่อนเลยนะครับลูกศรก็เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากจะเป็น custom ก็ได้ผมว่า custom ไปเลยก็ได้นะ custom เป็น2 2 1นะครับวงกลมเบอร์2นะครับ ใหญ่หน่อยนะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ common เนี่ยก็คือลูกศรเนี่ยจะเกิดนะครับ ลูกศรจะเกิดนะครับ ก็คือติ๊กตรงนี้นะครับ คือเกิดในชาร์ตนะครับ ติ๊กตรงนี้เกิดนอกชาร์ตนะครับเราต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บลูกศรเกิดแล้วนะฮะลูกศรเกิดในชาร์ตนะครับแล้วก็ตำแหน่งทวนไปด้วยนะครับ Candlestick low นะครับตำแหน่งที่ราคา low นะครับ เราก็ให้ลบออกบางส่วนนะครับ ส่วนเท่าไหร่ดีก็เท่ากับ ATR แล้วกันนะครับกดโอเคเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ new indicator buffer ครับMagic ครับตรงนี้เราก็ปรับนะครับเป็น 2 2 2 2 นะครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยแหละโอเคนะครับถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เราจะต้องใส่เงื่อนไขนะครับ ง่ายๆเลยนะ เห็นอะไรทำอันนั้นนะ ดูนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ก็คืออันนี้เกิดนะครับ อันนี้เกิดนะครับ ก็คือ อันนี้เกิดแปลว่าแท่งนี้เกิด แท่งนี้มีนะครับ แล้วก็แท่งนี้เกิดนะครับ อย่างนี้นะ ก็หมายความว่า วิธีการเขียนก็คือ อันบนไม่เท่ากับ0นะครับ อันล่างไม่เท่ากับ0นะครับ ก็ให้เกิดลูกศรขึ้นนะครับ เอาอย่างนี้เลยนะ ง่ายๆเลยนะ เราก็กลับมา กลับมาตรงนี้นะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ มาที่ EA Builder นะครับ มา add condition ครับ add เลยนะทีนี้ให้เรามาที่ upload นะครับ มันจะมี search นะครับ upload delete นะครับ ให้เรามาที่ upload นะครับ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เลือกไฟล์นะครับเลือกไฟล์ แต่ทีนี้ว่าเพื่อความง่ายนะครับ ให้เรามาแบบนี้ครับไฟล์นะครับ Open Data Folder ครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บมาที่ MQL4 ครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็มาที่ Indicator ครับ ดับเบิลคลิกครับ จากนั้นด้านบนสุดนะครับ ให้เราทำการทำอย่างนี้นะ Copy นะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ EA Builder ครับ มาที่เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ กด Open นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนหาไฟล์เมื่อกี้นะ SE นะครับ นี่ SEF test ตรงนี้นะนี่ เราก็กด Open ได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ เราก็อัปโหลดไปนะครับ ตกลงนะครับก็จะบอกว่า Indicator ตรง Indicator ที่ว่ามันจะต้องมี ตั้งแต่บิว600 ขึ้นมานะครับก็ว่าไปก็กดตกลงไปนะครับ มาแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ พอได้เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนดูนิดนึงนะว่า Buffer มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับก็คือ period เราเอามาด้วยนะครับ เราก็ period 12 เหมือนเดิมเลยนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ ทีนี้ อะไรเราไม่เท่ากับ0นะครับ ก็คือ deep sky blue ไม่เท่ากับ0นะครับ ก็คืออันบนนะครับ เราก็ is not equal นะครับ0นี่ง่ายๆเลยนะครับ ไปต่อนะครับ เงื่อนไขที่2นะครับ เราก็บอกเลยนะครับ ว่า สี violet นะครับ violet ไม่เท่ากับ0ด้วย แต่มันไม่ใช่แท่งปัจจุบันนะครับ มันจะต้องเป็นแท่ง ที่จบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นแท่ง1นะครับชิป1เราก็กดis not equal ไม่เท่ากับ0นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับis not โอเคถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ถูกไหมถูกต้องนะครับ เราperiod เกือบลืมนะครับ period ต้องมาด้วยนะครับperiod มาด้วย Period 10 ไม่เท่ากับ0นะครับ21 ไม่เท่ากับ0เดี๋ยวดูอีกทีนะ ตรงหรือเปล่าตรงนะครับกดโอเคเข้าไป เราก็เพื่อเราจะได้ไม่พลาดนะครับ เรากดนะครับ copy เลยนะ แล้วเราก็แก้ไขนะครับ แก้ไข2 2 2 2นะครับ กดโอเค อันนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็อันบนนะครับ อันบนก็คือ เอาไปดูภาพนะครับ ก็คือ สี violet ไม่เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ deep sky blue นะครับ1นะครับ ไม่เท่ากับ0นะครับย้อนกลับไป เพราะฉะนั้นก็ต้องสลับกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น violet นะครับ0เนี่ยไม่เท่ากับ0นะครับ อันต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Deep Sky Blue 1นะครับ ไม่เท่ากับ0นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยนะ เราก็มาที่ซอสครับ Copy ครับ คลิกขวาครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ Meta Editor นะครับ เราก็เปิด Meta Editor ขึ้นมา ในระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเรามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า 22 นะครับ 2 2 2 1ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วก็สบายใจได้นะครับว่าเราทำถูกต้องนะครับถ้าทำผิดก็กลับมาแก้ใหม่นะครับ ก็ ไม่เสียหายอะไรนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างโปรแกรมโหลดนะครับ ใครอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับ ซอฟต์แวร์ของช่องก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เปิดมาเสร็จปุ๊บเราก็มาที่ New นะครับ แล้วก็มาที่ Custom Indicator นะครับ แล้วก็มา Custom Indicator นะครับ แล้วก็ Next นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งชื่อไปนะครับว่า SEFC นะครับ แล้วก็ Test นะครับ Alert อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็กด Next กด Next Finish นะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ Delete Ctrl V นะครับ ลอง Compile ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่ MTC นะครับ แล้วเราก็มาที่ ตรงนี้นะครับ Navigator แล้วเราก็หาเลยนะ นี่อยู่นี่นะ SEFC Test Alert นะลากใส่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะ แต่ว่าเรามี alert เข้ามานะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ตรวจสอบแล้วก็ว่าทำถูกหรือเปล่า นี่นะ ตัดกันขึ้นมาพอดีเกิดลูกศรขึ้นนะครับ วงกลมนะครับ ตัดลงนะครับ อันเดียวด้วยนะ ไม่ได้มีหลายอันนะครับนี่ ตัดขึ้นนะครับ อันนี้ตัดลงนะครับ อันนี้ตัดขึ้นนะครับ เราก็ไล่ย้อนไปดูนะครับว่าแม่นไหมโอ้แม่นนะครับ indicator ชุดนี้แม่นนะครับ ก็เป็นของเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ ไม่สามารถแจกจ่ายได้นะครับ แต่ว่าเอามาเป็นตัวอย่างให้ เพื่อนๆนะครับ ได้สามารถทดลองทำตามได้นะถ้าจะเจออย่างนี้ทำยังไงนะ ประมาณนี้นะครับ เราลองปรับดูนะครับเราลองเล่นดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ดูจากข้อมูลแล้วนะครับ ก็ จริงๆเราสามารถที่จะแก้ไขตัวนี้ได้นะเราสามารถที่จะปรับปรุง ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมดูจากสูตรแล้วมันคำนวณมาจาก indicator มาตรฐานของ IQ ของ MD4 นะครับก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัว volume ไม่ใช่ตัว oscillator นะครับ ก็คือ bear power กับ bull power นะฮะ คล้ายๆนะครับคล้ายๆนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ ก็ต้องทดสอบทดลองกันอีกทีนึงนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ